วัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูมิตรภาพในสนามของการแข่งขันที่ย้อนกลับไปตอนไทยพบกับตุรกีนะครับ ซึ่งก็มีช็อตหนึ่งที่บาลาดิน เธอมีจังหวะลงมานะครับ แล้วก็เหมือนจะไปชนกับสาวไทยนิดนึงนะครับ ซึ่งเธอก็มองมาที่สาวไทย แล้วก็ยกมือขอโทษเลย แล้วเป็นจังหวะที่สาวไทยหันหลังไปอีกฝั่งพอดี ก็เลยไม่เห็นนะครับ เธอก็ยืนรอจนกว่าสาวไทยจะเห็นแล้วก็ยกมือขอโทษอีกครั้ง นี่ก็เป็นความน่ารักของนักกีฬาด้วยกันในสนามครับ ที่น่ารักจริงๆ เป็นการขอโทษสาวไทย เมื่อสาวไทยยังไม่เห็นบาลาดินเธอก็ยืนรอจนสาวไทยเห็น แล้วก็ได้ขอโทษกันนะครับ ซึ่งสาวไทยเห็นแบบนี้แล้วก็รีบยกมือเลยครับว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็เป็นมิตรภาพนอกจากการแข่งขันกีฬา เป็นภาพที่เห็นแล้วอบอุ่นใจครับ นักกีฬามีน้ำใจนักกีฬาให้กัน